Deception Love ตอนที่สองอะ หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว
บามีกูเหมือนมึง อย่ามายุ่งกับความชอบส่วนตัวกูสิ ได้สบายมากเพราะน้องไม่ของกูมึงก็น่าหมั่นไส้เกินไปแล้วเฮ้ย
มึงก็น่าหมั่นไส้เกินไปละเฮ้ย
อายมีหนุ่มหล่อมารับอากิโกะจังด้วยละค่ะอากิโกะจังเป็นปลื้ม ตอนพักกลางวันนั่นไงนั่นไงกูเห็นแล้วเป้าหมายอยู่ที่สามนาฬิกากำลังคุยจอแจกับผู้หญิงอยู่ มึงโอเคนะ
เอออืม กูโอเค
เชื่อใจในฝีมือการเมคอัพของอากิโกะจังได้เลยค่ะ ช่วยกูด้วยใครก็ได้
โอเค งั้นกูไปแล้วนะอะเฮ้ย
หืม
เชี่ยสะดุดตีน
นี่เธอเป็นอะไรมาหรือเปล่า
ผม เอ้ยฉฉันไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้เพื่อนเวรเอ้ย
เธอไม่เป็นอะไร นะ
ฉฉัน ฉฉัน ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
เยอะยืนขึ้นก่อนเถอะ
อ่ะอืมขอบคุณนะ
เราชื่อไอเซะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ติดตามตอนต่อไปนะคะ